บกค้ามนี่หาหักมันหลายเนาะ
ทุกคนหมวนยันมวนสบายดีพี่น้อง ฮัลโหล มื้อนี้เฮ็ดปวกเศร้าออกแล้วพี่น้องสิพาทุกคนออกไปหน้าแล้วไปเบิ่งกาก่อนพี่น้องว่ายาวหรือบ่เนาะเพราะว่าออกคู่มือแล้วพี่น้องหน้าแต่ว่าข้าไปหาเห็ดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าเฮาทุกคนบ่ฮู้ว่าสิไปหากินหยังถาเบิ่งน้ำกันเนาะ ป่าช่วงนี้เขียวงามพี่น้องออกมาฮอดหน้าแล้วทุกคนกากำลังเขียวงามพี่น้องป้า แต่ว่า <coughs> ตาเทิงอยากห่างนะจักหน่อย <laughs> อันนี้ตกใหม่เมื่อวานนี่พี่น้อง ได้จักหน่อยอย่างนั้น ส่วนเขาสอแปรไปหาขุดจิหล่อเดี๋ยว ก็จะอยู่เถียงนาพวก กำลังกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแล้วจังสิไป บ่อนนี้ตะกะตะลุม ปาดกะตัวนี้ทีบ่ ทีอยู่เนาะ ตกกะสามตาพี่นี่พี่น้อง เฮ็ดหน้าน้อยลงกว่าเก่าก็สำว่าหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ดำนะหว่านเอาคือพี่น้องแนะนำแต่ปีก่อนๆเลยว่าให้หว่านเอามันจังต้นทุนบ่สูง ต้นทุนมันสูงอย่างพี่น้องเฮ็ดนาเสมอนี่ค่าจ้างมันแพงก็เลยแบ่งหว่านเอาอยู่เทิงนะหว่านเอานาแข็งๆนะ พอจ้างเขาเจ้าดำนาแต่ละปีเบิดเงินหลายคันสิเทียบกับราคาเขานี่บ่คุ้มค่าเลยแล้วก็เลยว่าตัดปัญหาคือหว่านเอาดีกว่าเนาะ อ่ะทุกคนนี่กะ เที่ยงนาน้ำหลายหลายปีนี้ฝนตกดีที่สุดเลยตั้งแต่หลัด อ่าน้อยจนใหญ่ฮะก็เห็นปีนี้แหละฝนตกดี ตกคู่มือเสาแรงเสาแรงอยู่ บ่อึดน้ำอึดท่าไปไปกินข้าวก่อนจะไปหาขุดจิหล่อ ไปทุกคนกินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาขุดจิหล่อเนาะไป คุยแหลกแหกมันพี่น้อง แต่ก็เลิกแต่คันเลิกนี่เฮายอมเลย ชะมูพญานาคนี่บ่ขุด กินกับแม่เมื่อเอาเสียม บ่เถิง
ได้บ่
ทุกคน โอ้เมื่อยค่ะ จิหล่อ ยังตัวน้อยอยู่
ตัวนี้นะ
เอาไว้สิดาใส่ดูดิ
ใบสีดาซั่นบ่
ฮะ
ใบเสือใบสีดาซั่น
บ่ถึง
เอาหมากมาใส่ได้เยอะ <laughs> นี่น้องสลอยขุดนะพี่น้อง หลายเติบแล้ว
ฮักบ่ได้
ใช่สำเร็จแล้ว
พอแล้วนะ
ป่น เอ้ยพี่น้องมาหาจิโร่แล้วก็หาหน่อไม้นำทุกคน เอาไปต้มป่นต้มต้มอ้ากินกับป่น ป่นมันจิโร่บาดมือแล้วกันก่อนหน่อไม้
แม่
แม่นบ่หน่อไม้ใหญ่
ทำได้
แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ในหัวโพนนี่แหละ
อันนี้แม่นใช่ป้า
ว้า บ่ใหญ่หรือน้อย เอาไปต้มกินกับป่นมันจิโร่เนาะ บ่แม่นตัวนี้ ว้าว แม่นแต่ว่าทำไมอื้อ คือจำนี้บ่ เอา
อืม
อ่อน
อืม
ข้าวโพดมันอ่อนเยอะ
เออบ่ใหญ่แต่ว่า
มันยาว
มันยาว เออ เออมันยาวซื่อๆอืม นี่
กำลังมา
และแม่นี่เรา
เอ
เขาไปจอดมันคือได้ที่กูไปกูบ่เห็นได้
ใช้เบิ่งดู ใช้เบิ่งได้หยังดู
ที่ได้อีหยังเลยก็กระโตกก็ไม่พิวไปเวิร์นว่าในเครื่องกระตา เออตุ๊ก
เขาเอาเบิดแล้วเลย
จนจากอันน่ะ
เออเบิดละ
จนจากเต็มกระตาอันช้ำนี่แหละจากเต็มบ่รออยู่วะ
หัวกบน่ะ อ๋อคือได้หลายแท้
ถ้าว่าจอดหนึ่งอยู่ได้อันนึงแค่พวกนี้ กูก็มาแล้วกูก็เชื่อกูอยาก
เฮา เฮาไปเทื่อเดียวหนึ่งเฮาบ่ได้ไปเลย
บ่ได้บ่
พอได้กินมันทำบ่ได้หลายปานใดนะ
ซื้อจอดทางไหน
สอนเท่านี้แล้ว
เออ
เขาสอนเขาสอนอยู่วักใดนี่
เขาว่าจอดแท้นี่จนอยากเต็มกระตาเขาได้อันนั้นบีบย่างมันออกบ้าอันน่ะอยู่
เออได้หลายเสือเนาะ
เสียมนั่นคือเป็นนี่บ่
น่าจะสอน เชียมให้หล่อน
ฉันลูกมัก
ดามเทียมอะนะ
เพราะว่าเพราะว่า
ให้มันเข้าเขา
หึ
ยี่หล่อไล่ยี่หล่อ
นั่งก่อนละ
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยไปก่อนกลางห่มก่อนก็ได้
ว้าวพูดหาโฮมกันเหรอ ยี่หล่อหลายโพด ทางโฮมก็บ่มีซื้อมัน หลายโพด ทำสิพุดพี่น้อง มันมักอยู่แถวห่มขาม จิหล่อยามนี่มันกำลัง เริ่มตุ้ย ฝนตกดีจิหล่อใหญ่ไว เขาเจ้าขายในตลาดเป็นปีกแล้วพี่น้อง แม่งจิหล่อ มื้อนี้ได้คนขุดหลายเฮ็ดนำกันเบิดพี่น้องจั่งได้หลายไว <laughs> ไปขุดจิหล่อมื้อนั้นน่ะสแปเตะไม้จนเล็บออกบ่ได้ลงคลิป ได้จิหล่อประมาณพอกว่านั่นแหละเนาะ
อืม
ไปตั้งแต่ฝนยังมาละตกพู้นใด จนตอนนี้ฝนตกดีแล้ว หากขามคือหลายแท้บ่
กกง่ายเหรอ
ตกหนึ่งหลายอีหลีเนาะ
อืม
พักก่อนนะ เอาได้
ตรงนี้
ตุกตุ้ยตบมือค่ะ
อืมไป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 
ห้องที่สแปคือตัวใหญ่ ห้องตัวน้อย
เสียนน่ะมันยาว
ยาวโพดเสียมฮอน ขุดเนาะ หักเสียมเขาเขาเลย ถ้าตัวในห่มก็ค้ามเนี่ยหาหักมันหลายเนาะ
หักคำหลาย
น่าจะได้ตัวใหญ่กว่ากัน หักค้ามหลายเลย จะบ่เห็นหูจิลอง ร้อยระวังเจียมตึกเขาเด้อ หักมันคือหลายแท้อัน
ฮูจิโร่น่ะบ่เห็น
บ่เห็นเหมือนกัน แต่หากก็ข้าม เห็นเยอะ
มันบ่เห็น
หากข้ามหลายหลายเหมือนกันทุกคนมะขามหวานนี่ นี่นะก็มะขามหวานดี คนรถเดี๋ยวสิหาเก็บ
บ่เห็น
มันกิโลเห็น หามันหลาย
บ่เห็น
เลาะ คุยใหม่นี่บ่ อันนี้คุยใหม่พี่น้อง
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว มันอยากอึดได้คุยจิหลอแม่นหยังดอกมันลีกเฮา
คุยบ่
ฝนตก ไปจนเครื่องคุโอ้เดี๋ยวนะจิหลอน จะโตบ่ได้ใหญ่ปานใด นี่ทุกคน อีโป่ม อีโป่มจิหล่อ แมงจีนายบาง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 บอนเอิ้น แต่ว่าเขาเอิ้นจิหล่อ แต่ก็ยังบ่คันละเคยเห็นมันหล่อจักโตเลย <laughs> อ่านะที่แม่นที่มาของคำว่าจิหล่อคือมันมันหล่อนะ ขี้ดินขึ้นมาบ่ <laughs> บ่ฮู้ที่ไปที่มา เขานะ น้องสาวลอยก็มาขุดนำพี่น้องมื้อนี้นะ ทำอิฐเอื้อยเพิ่นน่ะสิมากับสาวแปรกับสาวหลัดกับน้องไผ่เฮาแต่ว่าน้องสาวลอยมานำ น้องสาวลอยชื่อบุภาส่วนสาวลอยเนี่ยชื่อลอยพี่น้องเอ้ย คำว่าลอยเนี่ยหมายถึงคำว่าอีหลาอีลอยนี่พี่น้องแต่ว่าแต่ยังน้อยนะเขาเอิ้นลอยหลายแล้วก็เลยเอิ้นเป็นชื่อลอยเลย ก็เลยชื่อจริงนะชื่อหยังก็ลอยชื่อพี่บ่า ชื่อชื่ออีลอยนะชื่อจริงนะชื่อพี่บ่าบ่ กูคนบ่เต็ม
บ่มีชื่อ
<laughs> บ่มีชื่อ
คนบ่มีชื่อ
คนบ่มีชื่อแสดงว่าคด แมงผู้บินสนั่นเนี่ยมันกินดอกมะขาม กินน้ำหวานมันมาจาก
ไม่ผู้บ่
แมงผู้ตอมดอกมะขาม ยามนี้ดอกมะขามหลายหลาย ก็มะขามสมพี่น้องกันก็มะขามหวาน พี่เนี่ยมะขามดกไปจาก พี่กายเนี่ยบ่ดก อันนี้จะเป็นโฮแมงกิโลทุกคนเสียมฮอนเขาแต่ว่าคน <laughs> พูดว่าสินักปลายมันเลยดำยาวพด คุยแมงกิโลโอ้กิโลซะลอย มื้อนี้ซะลอยบ่ได้ขุดเอ้ยบ่ได้ไถนา เนื่องจากว่าเป็นอย่างไร
ฝนตกแฮง
ฝนตกแห้งแล้วน้ำมันท่วมให้นาเลยไถบ่ได้น้ำมันอัง คู่อยู่วังกลาง ทางหลังน่ะสิเป็นอันเขาหน้าหวานทุกคนเขาเจ้าอันเฮ็ดปีการนี่ได้เขาจักกระสอบก็ <coughs> ฮะ สามร้อยสอบพี่น้อง อันข้าวหน้าหว่านเขาเจ้าเฮ็ดหลายปีปีกายนี่เขาเจ้าได้ข้าวสามร้อยสอบพี่น้อง สอบหนึ่งก็ประมาณสี่สิบเจ็ดโลนะฮอดอยู่บ่สอบสอบน้อยไปเจ้าก็บ่ฮอดไปแต่เนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าได้สอบใหญ่หรือสอบน้อยแต่ว่าได้หลายเด้เขาเจ้าขายเอาเป็นเงินเลยได้เงินหลาย แบบนาผู้ใดถิ่มเขาเจ้าก็ไถเอาเบิดเขามีแทรกเตอร์อันเด้ แต่ว่านาตัวนี้ก็มีเจ้าของอยู่นี่ ตัวนี้กว้างแฮงนาตัวนี้ จิหล่อซะรวย จิจิหล่อซะแป ต้นมะขามนี่ยืนกว่าต้นมะม่วง เห็นต้นมะม่วงตายหลายต้นแล้วแต่ว่าต้นมะขามยังยังอยู่ ต้นนี้ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กน้อยใหญ่มาก็เห็นเลยทุกคนมันแต่โดนลีหลอ จักแม่นจักปีแล้ว แม่นมันฮอดสี่สิบห้าสิบปีแล้วจัก แต่ว่าเราทันละฮอด เราเกิดมาแล้วเห็นรถคือว่าต้นใหญ่แบบนี้เลยตอนยังน้อยค่ะ บรรยากาศทุกคนเอ้ยน้ำหลายหลายวันนี้ น้ำแถวนาโคกเลยพี่น้องนี่นะน้ำเต็มอยู่ บ่ได้อึดน้ำนะ อยากตกเขาเอ้ยอยากตกกาหว่านกาก็ได้ แต่ว่าอยากไถนาน่ะอยากหว่านข้าวนะไผก็บ่กล้าหว่านย้านข้าวมันเน่าฝนมันตกอยู่คู่มื้อเลยพี่น้อง ตกห่ำ คือนาเขาเจ้านี่ก็หว่านแล้วพอดีฝนห่ำเลย มันก็สิบ่เน่าบ่เนาะ มันน่าสิโฮมแล้วว่ะเขาหว่านแล้วนะ ให้แทรกเตอร์อันปั่นให้ ถ้ามิดรัดก็ว่าสิให้แทรกเตอร์มาปั่นนาเราแหละทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าอยากปั่นตอนแลง เราบ่อยากปั่นตอนเช้าอันนี้นะ ก็เลยตกลงกันบ่ได้ เขาก็เลยบ่ได้ปั่นให้ <laughs> เพราะว่าบอกก่อนเราบ่ว่างเด้มื้อเขาอยากปั่นให้นะ ก็เลยแบบ บ่ได้ปั่น เขาเอิ้นน่ะปั่นน่ะอิหยังบ่คาดนะแก บ่ร้อยปั่นเขานะคาดเอาน่ะ ปั่นเขานะคาดเขาน่ะ อืมปวกบ่ คือได้ใบผักกระโดน
มันจะใส่
เปลี่ยนใบกกสีดาเป็นใบผักกระโดน เห็ดปวกมันเซาออกแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่อนอื่นกำลังออก แต่ว่านาเราน่ะเซาออกแล้วมื้อนี้สาวลอยเพิ่นอยากเมื่อยจักหน่อยทุกคนมื้อเช้านี้เพิ่นลักไปหาหน่อไม้แต่ดึกๆฝนตกห่ำเพิ่น พากันกินแกงหน่อไม้จนเต็มหม้อแล้วก็พากันมาขุดจิหล่อ แต่ว่าได้จนเต็มกระตาหน่อไม้มันบ่อึดแล้วนะลอยยามเนาะ สรุปแล้วได้จิหล่อ บ่เห็น เดี๋ยวเราให้ทุกคนเบิ่งนี่ดอกมะขาม ดกขนาดนี้ หลายหลายแมงภู่บินวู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 มันมาเผา กินได้เด้อพี่น้องดอกมันสิออกส้มๆ น้องคนนี้ก็เป็นผมสลัดนั่นแหละพี่น้อง อืม สมๆฝาดๆเกินคำบรรยาย <laughs> นี่พี่น้องคุยจิรอหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า แล้วก็หก เจ็ดแปดมาหลายคุยอืมพี่น้องนำนำล้นคันแท่หน้าทุกคน โอ้
มันหล่นขั้นแท้
นำลายดิ บ่เกาะไทยหุดนายทุกคน อ๋อบ่เกาะไทยนาพี่น้อง ไทยประมาณสามหมื่นแล้วฮอดวางกลาง นาแต่เก่าบ่มีแล้วยามนี่น้ำมันสิเต็มไหนาทุกคนปีนี้ฝนดีค่ะ แล้วเราก็มาหอดตากะ ปะไปขุดน้ำหนองไผ่ค่ะบัดนี้ ที่แล้วมาน้องพี่ กะคือเขียวงามแต่
ใส่ผู้หญิง
ปล่อยสลอยเข้าไปนี่โอ้ ทำง้อหน่อยกินกะแล้วลอย หาบ่ได้ อยู่ป่าหน้าตัวเองพี่น้องสุดท้ายมันก็กลับมาคือเก่าเพราะว่าอยู่หน้าเฮาน่ะโตมันใหญ่กับจิหล่อมันคุยหลายแต่ว่าไผก็มาขุดจนมันบ่มีหดคุยจิหล่อ ดินน่ะจนแบบมันสิล่มเบิดละมันเขาเจ้าขุดหลายลีหล่อได้ เจือนเบิดตามไหนาน่ะเฮ้ยตามมันป่าน่ะ หลักเลยว่าไปขุดอยู่บ่อนอื่นบ่อื่นบ่มี ส่วนหลายอันมีแต่น้องไผ่เฮาขุด กลับมาผู้อื่นเขาจะมาขุดหั้นนะป่าน้อยๆหนึ่งแต่ว่าคุยจิหล่อมันหลาย ก็ยังงงคือกัน มักมี แต่ว่ายุงนี่ป๊อดหลายขนาดแต่ป่า เข้าไปเพื่อที่มันหามสลอยออกมาเลย <laughs> อันนี้ของงัวทุกคนแม่ก็พอหลักผูกงัวอยู่หน้าผัวเที่ยงหน้าเขาจะใกล้กันเขานอนอยู่นาแล้วเรานอนอยู่นา นอนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ทางนั้นก็นอนอยู่นา เที่ยงหลังนะเที่ยงหลังนี้ก็นอน ปูนผูกหลังผูกก็นอน ก็เลยสบายบัดนี้ <laughs> มาหอดเตียงนะทุกคน มาหอดเตียงแล้วอ้าวจะรอไป นี่มาหอดเตียงแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งจิรอทุกคน ขุดสามคนสี่คน ยอดปลากระโดนคืองามเด้อ อันนี้น้องใหม่ค่ะจะเอาไปต้ม หมกมนยานหมกมนไหลงัวอีแม่ก็ตื่นหมกมน อืมละลายเติบ
ตัวนี้มีปีก
อืมจิรอตัวตัวผู้
ตัวผู้ละหางแหลม
เนาะ
ตัวอะไร
ช่างเจ้าเลย เราก็ได้หลายว่าจัก
ปาด
ป้า คุณผู้เดียวสามห้องจุ่มเฮาลอยหลายกว่าอยู่บ่จักนี่นะ
อ่ะ
ป้าเจ้าคือได้หลายแท้ เอาเจ้าขุดต้นใดนี่นะ
ด้วย
ป้า เราได้หลายกว่าเฮาลอย
แสดงว่าคุยแล้วหลาย
โอ้ยจริง
สุเฮานี่ไม่คุยพี่โต
เลย เนาะเจ้าเฮาไปหาลอยสิ
ไปหาเฮ็ด
ของน้องไผ่ได้หลายกว่าพี่น้อง มันสิของเฮาได้หลายเดียว เดี๋ยวสิต้มหน่อไม้ปลาไว้ก่อนพี่น้องมื้ออื่นจังสิป่นกินกับแหมมื้ออื่นจังป่นแมงจีรอกินกับต้มหน่อไม้ หน่อไม้ไปกันหน่อยก็ดอกบ่ได้หาเลยพากันไปขุดแมงจีรอ ผ่าก่อนมันสิน้ำจืด อันนี้หน่อไม้น้องไผ่เฮากับสลอย จืดแล้วบ่จัก ไผคือสิบ่ไหม้หม้อพี่น้อง ผมว่า
โหไปน้ำลัง
มื้ออื่นเช้าคือสิจืดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สักมันจักชั่วโมงยันแต่ไผแม่หมอ ค่ำแล้วพี่น้อง เมื่อยก่อน มื้ออื่นจั่งสิออกมาใหม่เนาะ ป๊าดพี่น้องเมื่อวานนี่ไปขุดแมงจีหล่อมาทุกคนป๊าดสวนผักบ้ง
ป้า
ป๊าดคืองามแท้นี่นะ
งามหลายอีหลี
ผักบ้งพี่น้องผักบ้ง จำสิเอาทุกคน <laughs> จำสิเก็บเบิ่งแหน่ ป๊าดปีนี้แฮ่งก็งาม อืมแต่เก่าก็ได้งามแบบนี้แหล้วผู้ใดอยากเพิ่นก็มาขอเอา เพราะว่ามันมันโป่งงามแรงพี่น้องกินนำบ่ทันเนี่ยพู้
มันเก็บมันหมดงาม
แม่นผักบ้งอันในสวน บ้านบ่ก็มาแต่ซิดเบ็ดแต่ห้วยเจียวแล้วเอามาปลูกอีแม่เลาเอามาปลูกมันงามอยู่นาก็มีหั้นบ่หลายแต่ว่าอยู่บ้านหลายแรงผักบ้งแดง ช่ำสิกินเอาไปลวกกินกับป่นแมงจีหล่อเนาะ ป๊าดพี่น้องมีแต่ยอดอวบๆเลยผู้ใดที่ว่า กินตำบ่หยังบัดนี้เอ้ยจักมื้อก่อนสิเอา มาตำ
เนาะกินกับตำแซ่บเด้
แต่ยอดอวบๆมีแต่มันงาม บ่ได้ก็งามเบิด <laughs> บ่ได้ก็งามเบิดมึงเนี่ยพู้
งามเบิดมันสิเก็บกัน
คันเอาไปผัดผัดมันอยากอันนั้นเนาะมันอยากฝาดมันอยากดำแต่มันเป็นหยังผักบุ้งขาว
บ่คือผักบุ้งขาว
ป๊าดสะออนเดะ เวลาลงวัดอีแม่เรามาเก็บเอาไปนึ่งลงวัดกินกับป่น ส่องๆอยู่มันกำลังป่งฝนมันตกดีแล้วมันงาม สเปรย์ซ้ำสิเด็ด รู้สึกพออยู่หรือว่ายังเด็ดม่วนอยู่
อืม
สเปรย์ว่าเด็ดแห่งกระโปรงพี่น้องเอ้ยนี่ยอดอวบ
แห้งกับปรุงงา โอ้บ่อนน่ะบ่อนเก็บแต่บ่อนอันน่ะ
ยอดอวบ
เก็บแต่บ่อนไปเป็นผีพิ
นี่ไก่กันหน้าเซาลอยพี่น้องกาเพิ่นเคี้ยว เช้าก็ตกแลงก็ตกพี่น้องฝน <laughs> มื้อนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วทุกคนมึงเนี่ยพู้แหลครึ้มดำปีมาแล้วพุ่น จากนั้นก็ตกเลยคันมันบ่ลมคันมันลมแล้วมันก็บ่ตกดอกเดะนี่ซ้ำนี่ก็ตกเด้
ไปออกนา
มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องต้มหน่อไม้เฮาน่ะแม่เรากินแล้วต้มไว้เมื่อวานเนี่ยมันสุกแล้วเราต้มกินแล้วกินเบิดแล้วเหลือเฮาก็เลยเอาผักบุ้งไปต้ม มันบ่หลาย ผักบุ้งก็จนเหี่ยวเบิดที่แท้บ่ได้แดดเนาะ มันอยู่ในต้นมันน่ะงามอยู่บัดเด็ดออกมาแล้วมันเป็นอันนี้ หมอฝดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิลวกผักบุ้งกินกับป่นแมงจีหล่อก่อนเนาะเหลือสองคนนี่แหละพี่น้อง ก็หันเขากินหมดแล้ว กำลังมีคนมาจอง อ๋อสลอยพาวะ นี่ทุกคน ฮ้อนโพดเลย หมอและฮ้อน ลวกส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ เอาสุกแล้วมันก็บ่แซ่บแม่น
พอบ่ ปรุงเลย
ปรุงรส พื้นสองโดนเฮ็ดให้ผักบุ้งสุกพี่น้องอันนี้แมงจิหล่ออีแม่เราขัวแต่เมื่อวานนี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งทุกคนแต่มื้อนี้เหลือน้อยหนึ่งพอดีเฮ็ดแจ่วกันสิกินเลยบ่จันบ่อิ่มก็เลยว่าสิตำป่นเอา ป่นแมงจิหล่อใส่แมงจิหล่อก่อน แล้วก็มักพริกพี่น้องกับหัวผักบัว แล้วก็มักพริกใหญ่
เผ็ด
ตำ ป่นมื้อนี้สิบ่ใส่น้ำเด้ ป่นแบบแห้งๆเลย กินสองคนกับสาวแปรสาวร้อยเพิ่นกินก่อนแล้วพี่น้อง ใส่เป็นนัวก่อนทุกคน ใส่หน่อยหนึ่ง บ่ใส่เกลือเพราะว่าอีแม่เราขัวเราใส่เกลือแล้วเราลืมคันมันใส่อีกพอดีเค็ม อ่าทุกคน ลวกผักบุ้ง กับป่นแมงจิหล่อ น้อยดีเนาะ อย่าคุยเด้อไป ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคนอาหารประจำมื้อเลยพี่น้องเอาได้มาลักจกเอาเขาก่อนมัน มัน Sticky rice I like it I eat every day มาเด้อทุกคนเด้อ
อืม
อืมแบบ แบบเนาะ อืมบ่ได้จางบ่ได้เค็มพอดี อืมบอกว่า อืมทำไมอ่ะ
แบมบู
แบมบู ฉันคุยยังเบิด
ช่ำ เอาไหม อ่าแอบแพ้คุย
อืมเบิด อืม ใครก็บอกกินนะเขากินแล้วหมดแล้ว เด้อกินข้าวเด้อป่นแมงจีเราแซ่บจ้ะแม่
ที่แล้ว เขาน้อง
อืม
มันก็แดงได้วันที่เรา
ให้มังพริกหยวกมันบ่เผ็ด
โอ้บ่แม่นอันนี้
ให้มังพริกหยวกเอออันนี้นะอันนี้ลืมบอกพี่น้องขัวอั่ว แม่ละตกใจ อ้าวเธอร้อยบอกแล้ว
ก็เดี๋ยวว่า ป่นแมงดาป่นมันก็แดง
ชอบผักบุ้งกินแล้วสายตาดีแม่นบอก
บางคนบ่เชื่อ
ม่วนโอ้ยมันละบ่แม่นมัน
เจอสิเมื่อบ้านแม่เลย
อืม
บ่กินยากับเขา
อืม อืมแซ่บ
ยาอยู่มา
สมกับไปขุดเมื่อมันมันนะแต่มันกี่ดอก คือแบบ <laughs> แมงจีหลอกับแมงจุจีกับแมงขนุนแมงจีหลอแซ่บกว่าหมู่พี่น้อง แล้วก็แพงกว่าหมู่ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย See you next time บ๊ายบาย.